วายมันฝน,นักบายลงลยจ้าเปิดก,ก,กุบเขีย่ยสวัสดีทุกคนดีพบก,กับน้องกิ๊บสาวลาวน่วันนี้ก็มาพบกับอีพีสามถือว่าอีพีสุดท้าย้วเนาะก,กับการเฮ็ดอ่างกบซึ่งถือว่าสำเร็จทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังถ่ากบเพราะว่าเราได้สั่งกบน้อยันนะกบเอามาเลี้ยงขน,นะดนี่ อันนี้เป็นน้องน้อยเป็นท้าชิคเลี้ยงกบอนุบาลเนาะทุกคน้ยอ,อะไรอะไรยังไงแล้วก็เฮาก็ต้องได้ทากกบน้อยมาก่อนเนาะและ้วเฮาสิมาปล่อยกบน้อยกันเฮาสิเฮาจะเลี้ยงให้ทุกคนนับมือนับวันไปเลยเนาะซึ่งถ้ามามื้อนี้กบมานับเป็นมื้อแทบอิซว่าเฮาสิเลี้ยงแบบวันเดือนหนึ่งชิ้นใหญ่ช้ำใด้เนาะหรือว่าสองเดือนใหญ่ช้ำใด้อุ้ยสองเดือนมาสัน้นไม่เลิงเลย ตอนนี้กันลุยคิดต๋มอยู่ทุกคนเมืองแน่น,นี่มีแต่คิดต๋มเนาะเซิงกิบกันอยู่อ่างกบอยูย่ในอยู่ในเล,ยอย,ย,เลย,อย,ยอยู่ในอ่างเลยอยูย่ในอันโบโบกบเลยแหละเซิงน้องชายาวาว่าเห็นกบทรความสะอ,อาตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่นี่นี่อยู่ในนี่ตัวใหญ่เติมเพิ่นว่าวา่าแต่บุหวงาวามันมจะออกมาอย่างไหนเน,นะาะกะฝากให้เพิ่นอยู่แล้วเพิ่นอยากมาอยู่นะมามาซ่า,านเดี๋ยว กิฟซีรีวิวตัวที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะแล้วก็ถากบมาแล้วกิฟเขาเข้ามาปล่อยกบกันแล้วก็ที่ว่าเป็นสำเร็จจ้าไปให้เด้็กกิฟสเปรวิวให้ทุกคนเมึงกันนี่เนาะทุกคนอันนี้แมะอ่านน้องกบหรือว่าอ่านกบเขาเนาะนี่ที่ว่าอยู่นี่กิฟอยู่ในในในส่วนของกบแล้วนี่อันนี้ในแมนอ่านกบน้อยที่ว่ากิฟ <No. S 1> จะกบน้อยมาปล่อยอยู่นี่ที่ว่าเขาเอื้อมมากบอนุบาลเนาะ โอ้อ่างพืนใหญ่เติบมาทุกคนกคน,นี่อันนี้ก็เป็นบอ่อของบอริลลนเพิ่นนี่กับจับประมาณนี้เนาะอันนี้กะเอาไว้ให้โดดเต็มเต็ม,ตมเต็มประสาทนี่อันนี้กะคือตอนนี้แมนยูบอ่อนี้มันมีกบธรรมชาติมาอยู่แล้วเสิร์ปิดกบใหญ่ใหญ่เติบนะทุกคนอยู่ในนี้มีจ้ะ กรบโมี่อย่างไรกับประมาณซัมนี่เนาะกถทอว่าสำร็จแล้วค่ะชุบเนาะทุกคนอันนี้แม่ภาพรวมของอ่างกรุ๊ช่นกระกวงเติบเนาะแล้วทุกคนว่าว่าไกาา่ไซงบประมาณนี้จกอยู่เท่าไหาร่กิ๊บเป็นมันทนันถึงหน่อยเดี๋ยวกิ๊บจมาไล่ให้ทุกคนพังหลังจากกบมาเนะทาะเขาถากบมาปล่อยก่อนตอนนี้กกรต้องไซส่ชนเด็กกำลังกบลังกวดเบ่งเนาะส่วนพี่พ่อกัะขุดน้ำ พุต่อไปจะให้น้ำเพื่อเออเร็วเวลาได้นี่ที่บา้านเราตามหากันมือ้อว่านี่เนาะทุกคนที่ประกาศหาทีดเดินเดินอ,องชายจ๋าเนี่ยอันนี้ค่ะกําลังเตรียมเก็บเครื่องขึ้นไว้แล้วเพราะว่าือวประสํา,สาเร็จเนาะแต่ว่าก็ต้องได้ทาครบมาแล้วค่บครบมาปล่อยกันเดี๋ยว รัดไปตอนที่ว่าเฮาเอากลมมาปอดเลยนาะทุกคนไปบ๊ายบายอันนี้น้องเม่นที่ว่าเฮาเอากลมกลมน่ะพี่จ้าใช่ไหมไปนี่กันวแผ่นน้ำวัวน้ำแผ่เนาะงใครเนาะไม่กินนี่สทุกคนพิดพาดยังไงกินยี่ปอทายไงโบโบเปิดซ้ำโบทายซ้ำอู้หูได้หูได้นี่ผู้นี้เป็นผู้เชี่ยวการเทคนิคเซอร์มือนี้กะอ่างเฮากระที่ว่า น้ำหลพุนเนาะคืออล้อไม่พอหน่อยนี่พูดแล้ว่าถ้าตรงนเอล้ออีพอเราก็ได้ที่ปนตักนเออน้องไอ้แกไอ้นอยสิคัสบานไอ้หน่อยมันขึ้นหัวใมันตายน้ำนี่เอาเลียพื้นเถอะนะลูกกูดเลยอันนี้ไม่้นน้ำนี่เอาเลียพื้นมันก็ขึ้นมากขึ้นได้เลยเอาตรงหาแนวถ้าตรงหาแนวใส่ให้มันขึ้น สัตเลยมันตายนิดเดียวจุนี่เอ้าอาลงาคือว่าเราผิดฐานเราทุกคนอะกบมเป็นยังเมื่อนี้โชคดีไปที่ว่าเซียนเพิ่มมาเพราะว่าเงินเพิ่นเพิ่นเพิ่มเิ่เพิ่ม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 เกิ่มเพา่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพร่มิมเพินะเพิเลี้ยงพบ่มเพิเพิ่มเแบบมเพิ่ม่เิมพิ่เยเมิ่่่แล้วปเม มาเดี๋ยวให้น้องสายเพื่อนไปเอาปอกชินโเข้ากับชิมาท่ายเอาเองก่อนนะทุกคนมาาทุกคนนาขอออกก่อนตอนนี้แล้วแม่นเข้ากับในออกมาจากอ่างกบน้อยเนาะเพราะว่าข่าสิีวิเหตุผิดพลาดกันในหนึ่งน้อยเพื่อสิแปดกันในหนึ่งซึ่งมือนี้เป็นยังกิฟต์จงเปลี่ยนเสื้อมือแปลกใจเนาะเมื่อวานนี้เขาไปในอากบมาเนาะทุกคนมือนี้เขาเป็นคนมือนี้เขาได้เอากบออกมาซึ่งเข้าก็ตตรงด้ กปน้ลไมม่ีเป็นนน้่น้องๆไว้หนึ่งนะเซอร์ฮากะสิเป็นมือใหม่เนาะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้กบบมาเมื่อนี้กบมาเป็นแก๊สเลยเซอร์กระลายร้อยโตเติบเนาะการใช้งบประมาณก็ถือว่ากระโบสูงแหงเนาะทุกคนเนาะกระพอดีที่เราจะเลี้ยงได้ภายสามารถเฮ็ดตามคลิปได้กระห็ดเลยเนาะทุกคนเนาะเลี้ยงแล้วดโปเสียหายอย่างเนาะทุกคนเอาไปเด็กกิ๊บไปปล่อยกบกันต่อเนาะทุกคนแล้วก็จะไปแปลงอ่างกบกันไป อาทุกคนตัวนี้กับพอ่อเฮากับเพื่อนกำลังแป้งเนาะครับมันเป็นอย่างเขามันเป็นอย่างเขาจริงนจิ้งจุ้งจิ้งแจ๋งจุกเอาพ่อแล้วไอ้หมโยน,นลงแล้วถ้าอันไอ้นหน่อยแป้งก่อนน้องชายก็น,กน,นิ้วลงอยู่เดี๋ยวถ้าผู้เซียนมาแป้งให้ก่อนเพราะว่าเพื่พอนเคยเหดอามาแล้วนี่ก็ูใส่เดี๋ยวยาเล่าแล้วกิ่จะขึ้นให้นี่กบจ้าอ่ะลูกโชว์กบลูก น้ำทรายเลยเห็นเลยเห็นเลยบอกละว้าวรๆรๆๆๆๆๆรถปอค่ะอะไเ็นรเ็อย่าลืมกดไลค์นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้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 กินขอบใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องที่ได้ดูไงวะอันีตนไงวะดูไงมาลุมาลุโอ้ยลุกจัอันนี้มันกระตายมาเลยไปเอาไปปล่อยเร็วไปปล่อยในน้ำปอปล่อยเลยโอ้ ทุกคนบายมันปนกันบายมันปนกันเลยเนาะทุกคนเฮ้ยเธอเขาจะได้เงี้ยออกเนาะเพราะว่ากบเขาได้เอามาแม่นมันจะเป็นตัวใหญ่ตัวน้อยแด้ไม่คิดเลยมันจะกัดกันเนาะนี่ว้าวจับไปแล้วเอาข้อลูกโอลลินไลท์เอาแกะอันนี้เซียนเพิ่นอันนี้เซียนเพิ่นกำลังสิดับแปลงอ่างเฮาเนาะแต่ตรงกลางเฮาก็ให้ทิพพาไปเขาเออมาให้หนาหนิ บ่างเลยเลี้ยงกบป้าให้จะเฉพาะพันอยู่ติดรถเอิดรถดิไปหามาได้ใส่ยฝรั่งจะใช่ไหมหาเก็บอาแถวนี้พอดีวะไอ้กิรบรล้งกิ่นให้แน่เปิดให้แน่เอากุดบายบายบอัน bye อบายเอฟซีก่อนลู bye. กบายบายใกล้ที่ไปใส่ ไปรายการสิบปีกาผมก็นอนเพราะผมโควิดระบาดเห็นไอ้ผมน้องชายเ้าเป็นจั๊กซี่นี่นี่ไปเปิ้อนอ่ะบาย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 กดบายทุกให้ไหนไหนวอนไหนไหนบายบายอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อสองน้องกิ๊บชาวดาวเย้อ่าไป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 เอาการได้แปลงเป็นที่เรียบร้อยนทุกคนเอาก็ะป๋อยเอาน้ำออก แต่ว่าห้าออนนั่มาใส่แทนถ้ามมอเอาอันหาไมา้หาเนี่ยมาใส่แทนเพืมม่อกันให้มันออกเข่าได้เนาะอันนี้กะที่ว่าห้าชิ้นแยะกบใหญ่ออกแมนบ่แมนบ่หน่อยแมนรุ่นเดียวแมนบ่แมนรุ่นกันเนาะก็คือชิ้นแยะกบใหญ่ออกแล้วกบน้อยชอากระเจา,งเงาอ่างน,นั่นไปเดี๋ยวกิ๊บสิไปเก็บกบก่อนเด้ออ่ะทุกคน ดี๋ยวนี้ฮาบมีไฟอู่นําเฮาเนาะเลือแต่ทําไปโพนี่กบเพราะาเาด้แยกแล้วเนาะมันก็เลือแตัวน้อยๆาสิาทอกลงเลยมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะโอ้ยตกนี่ด้ตายเลยอึบนี่ลงลจ้าปกบ็เขียอึบปลาหลพเฮ็ดด้ปลาหลนักหยนักเด้อไปเอ้ย ไม่หมดตายดิพ่อบ่บ้าหตายนะพ่อเฮ็ดเลยตัดตัดตัดตะเกแตลงเลยถ่ายผมเป็นอีพ่อผีหน้าบ้าแล้วพี่มันบ่เห็นนี่เฮ้อีพ่อนี่นี่อ่ะนี่เนากบจ่ะเดี๋ยวกินหน่อยให้พ่อเฮ็ดต่อก่อนเนาะคุณเดี๋ยวปะกินถ่ายเองเดี๋ยวใช้พ่อให้เฮ็ดต่ออ่ะอันนี้เอาป้าให้พ่อเฮ็ดชิ้นที่เหลือ ก,กบมาต้มมาเต,ต็มนะทุกคนก็ถือว่าเฮาสังเร็จสำเร็จเด,ะด,ะดะ้อมื้อนี้เด้อเป็นอีพีสุดท้ายจ้าถือว่าไซประมาณโดดเติมนาะเพราะอันกบเฮาแม่นจักโตพันพันตกเงินอยู่เป็นจักเท่าไหร่ประมาณเพิ่นก,กีบกับเพื่อนว่ะก,กีบสีมาเวาเรื่องอันงบประมาณเนาะส่วนเฮาซื้อแหยงนี่กะโมหมดหลายนะทุกคนแหยงเก่งกับบอสฮ็อตเซมเป็นแบบแยง อยังเก่งกับโมฮอดแสนกีบเนาะแต่ว่ากบนี้แม่เท่าได้เลี้ยงหลายก็คือฮอดพันหรือว่าประมาณแปดกําโลยก็ได้จักฮอดพันนี่แหลนะนอนทุกคนเนาะการใช้งบประมาณก็คือการซื้อกบแม่นแม่นั้นเท่าไหร่ก็เงินกีบเท่าไหร่ห้าหกแสนอืมตัวละตัวละเท่าไหร่ก็พอตัวละห้าร้อยเนาตัวละพันห้าตัวละห้าร้อยนี่แหละตัวน้อยเนาะแต่ว่า ถ้าคิดเป็นเงินบาทบาทกับเมนต้องอยู่ประมาณ2,000บาทเนาะทุกคนกับประมาณนั้นซึ่งกิบก็ได้ปล่อยไปที้อยปลอมแปลงนี้แล้วเนาะถือว่าสำเร็จน,น,นะวนันนี้นะทุกคนเนยะ้สำเร็จแล้วจ้าเดี๋ยวกิบขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็ไม่มีอย่างไรนะเนาะฮาก้ได้มาเห็ดอ่างกบซึ่งกบฮากัได้เลี้ยงไป็นทีมฮอยกัดใช้เวลาประมาณ2มื้อ3มือนะ้อเานาะแต่ว่าวันนี้คะแหละฮาก้เห็ดเรียแล้วแต่วา่า พอบุได้เอากุ๊บมาเนาะเพราะว่ามือน,นี้ผนกุ๊บหักมาถือว่าคลิปกนถือว่าสำเราจแล้วทุกคนเนาะบ๊ายบายลืมกดไ like, ลค์กิ๊ไปเ,เดอ้อบ๊ายบายพบกันใหม่ในโอกาสนา์หน้าทุกคนบาย